พี่น้องมาเบิ่งงูนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นงู อันนี้เขาเอิ้นว่างูทางมะพร้าว ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่างู สาเนาะ เอิ้นว่างูสาแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นงูทางมะพร้าว แต่ว่างูอันนี้ออกหากินยามกลางวัน หากินยามกลางวันกินเขียด กินกบกินเขียดกินแมลงต่างๆ เป็นงูที่บ่มีพิษพี่น้องแต่ว่ามีความดุร้ายงูตัวนี้ คันเฮาไปใกล้มัน มันจะพึ่งคอใส่มีความดุร้ายคือมันป้องกันตัวของมันเนาะ เพื่อความปลอดภัยของมันมันจะขู่ฟ้อฟ้อฟ้อขู่แล้วขึงโตขึ้นแล้วก็ยกคอขึง พึ่งคอเป็น งูที่บ่มีพิษอิหยังดอกครับแต่ว่าออกหากินยามกลางเว็นเนาะ ลักษณะของงู สานี่เนาะมันจะ ทั้งคอมันจากคอไปหาหัวนี่สีเหลืองๆพี่น้อง แต่ว่าลำตัวมันเนี่ยจะเป็นลายดำๆยาวๆนำ ทั้งหลังมัน แล้วก็เป็นทั้งข้างท้องมันนะพี่น้องทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นลายยาวๆขาวๆดำๆขาวๆดำๆยาวๆไปจนฮอดหางพี่น้องลักษณะของมันความยาวของงูนี่ประมาณเมตรกว่าๆนะพี่น้อง ลักษณะของงูงูบ่มีพิษเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าชอบหากิน คันเข้าห้างไก่เนี่ยไก่ไข่อยู่นี่มันเข้าไปกินไข่เนี่ยเกลี้ยงมิลินเด้อพี่น้องเด้อระวังเด้องูสานี่มักกินไข่ในห้างเด้อพี่น้อง